สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาเนื่องจากว่ามีดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งที่ได้ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระเกตุค่ะดาวพระเกตุเป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวตัวแทนของวิญญาณธาตุเป็นดาวที่มากระตุ้นมาเสริมเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดนะคะจะยิ่งกระตุ้นยิ่งเสริมที่ภพนั้นเรือนนั้นเพราะฉะนั้นดาวพระเกตุมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมากและจะส่งผลต่อคุณในด้านใดบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลย และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็เป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนที่ดาวพระเกตุได้โคจรมาอยู่ในราศีกรกฎนะคะที่ราศีกรกฎนี้คือเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะกระดุมพระหมายถึงเงินทองของมีค่ารายรับรายได้นั่นเองค่ะและดาวพระเกตุพอมาอยู่ในเรือนกระดุมพระครั้งนี้ก็ไม่ได้อยู่ดวงเดียวตามลำพังได้มาเจอกันกับดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งทั้งพุธและอาทิตย์นั้นเป็นดาวคู่มิตรนั่นเองค่ะดาวพระเกตุเข้ามาอยู่ในเรือนกระดุมพระครั้งนี้จะกระตุ้นทำให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีมิถุนขยันหาเงินมากยิ่งขึ้นนะคะคุณจะมีความรู้สึกนึกถึงในเรื่องของผลประโยชน์คุณจะมีจิตใจที่นึกถึงในเรื่องของผลกำไร นึกถึงอะไรก็ตามที่ทำแล้วได้เงิน นึกถึงรายรับรายได้ นึกถึงการวางแผนการเงิน นึกถึงการจัดสรรปันส่วน นึกถึงการลงทุน นี่ค่ะ อารมณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้ ถ้าจะว่าไปก็จะนึกถึงแต่เรื่องเงินเรื่องทองนั่นเองนะคะ และมันก็จะมีอารมณ์ของความอยากได้อยากมี เป็นอารมณ์ของกิเลสเข้ามาปะปนอยู่ด้วยค่ะ ดาวพระเกตุเป็นดาวที่ไม่ได้ชื่นชอบความเชื่องช้านะคะ ต้องบอกกันตามตรงดาวพระเกตุเป็นดาวที่ชื่นชอบความรวดเร็ว ใครที่มีช่องทางในการทำเงินขอให้คุณรีบลงมือ เป็นช่องทางใหม่หรือเป็นการต่อยอดจากงานเดิม หรือเป็นอาชีพเสริม จ็อบเสริม จ็อบพิเศษของคุณ ขอให้คุณรีบลงมือ ขอให้คุณรีบต่อยอดได้เลยนะคะ ดาวจะเกื้อกูลดีมากๆ แต่ถ้าคุณคิดแล้ววางแผนแล้ว ไม่ได้ลงมือทำสักที เกิดความเชื่องช้านะคะ ตัดสินใจไม่ได้สักทีแบบนี้ ดาวจะไม่ได้เอื้อประโยชน์อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างรอบคอบนะ ไม่ได้หมายความว่าให้คุณคิดปุ๊บทำปั๊บนะคะ ต้องคิดต้องวางแผนมาก่อนนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระเกตุเนี่ยถือว่ามาเติมเต็มในบ้านเรือนของดาวพระจันทร์ มาเติมเต็มในเรือนกระดุมพระครั้งนี้นะคะ จะส่งผลดีต่อชาวมิถุนอย่างมาก เพราะมาร่วมกันกับดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะยิ่งกระตุ้นค่ะ ให้คุณนั้นหาช่องทางในการทำเงิน ใครที่มีอาชีพหลักอยู่แล้ว จะเป็นช่วงที่คุณมองหาอาชีพเสริม มองหาจ็อบที่สอง มองหาจ็อบที่สาม ใครที่ยังไม่มีงานเลยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นสมัครงานกระตุ้นตัวเองในการหางานนะคะ กระตุ้นตัวเองในการหาเงินนะ หรือใครที่มีโอกาสทำเงินทำทองดีอยู่แล้ว คุณก็จะกระตุ้นตัวเองโดยการจัดสรรปันส่วนเงินก้อนนี้เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว เงินก้อนนี้เอาไว้ชำระหนี้ เงินก้อนนี้เอาไว้ให้ลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมุ่งผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองนะคะ แล้วก็เกิดความปรารถนาในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่ทำธุรกิจทำการค้านะคะ เป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจจะเป็นช่วงที่การเงินของคุณคล่องตัวดีมากๆ การค้าขายก็โดดเด่น มีมุมที่ค้าขายดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย พยายามเพิ่มช่องทางการตลาดของตัวเองได้เลย ใครที่ยังไม่เคยข้องเกี่ยว กับโลกออนไลน์กับสื่อโซเชียล ลองเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณมาโพสต์ลงนะคะ มาอัปเดตมาเพิ่มช่องทาง มาเพิ่มโอกาสให้กับตัวคุณเองก็จะมีมุมที่ดีค่ะเมื่อในเมื่อดาวพระเกตุโคจรมาอยู่ในเรือนกระดุมพระมากระตุ้นที่เรือนกระดุมพระครั้งนี้ แน่นอนว่าก็ต้องกระตุ้นในเรื่องของโชคลาภลาภลอย ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยนะคะ โอกาสที่คุณจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ก็มีสูงเช่นเดียวกันค่ะ โอกาสที่จะมีเสน่ห์ที่จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ได้เงินจากความเสน่หาก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นชาว เอ่อ ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนมีความเนื้อหอมทางด้านการเงินการทองมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ ดาวพระเกตุเนี่ยมาอยู่ในเรือนกระดุมพระมันก็กระตุ้นให้คุณใช้จ่าย มากขึ้นเช่นเดียวกัน นอกจากจะกระตุ้นให้คุณหาเงินแล้ว มันก็ยังกระตุ้นในเรื่องของกิเลส อย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิป เพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวมิถุนจะช็อปเก่งมากนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนกดุมภะจะช้อปปิ้งเก่งมาก ช็อปออนไลน์หรือช็อปออฟไลน์ก็ตามแต่ จะเป็นช่วงที่คุณใช้เงินเยอะ ซื้อของใหม่เข้าบ้าน ซื้อเครื่องประดับให้กับตัวเอง ซื้อรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นำรถคันเก่าไปเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ ซื้อเอ่อเสื้อผ้าหรือว่าเอ่อไปทำผมทำหน้า จะเป็นช่วงที่คุณนั้นได้ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เป็นเพศหญิงก็จะเนื้อหอม จะดูดีมีน้ำมีนวล จะมีออร่ามากขึ้น ใครที่เป็นเพศชายคุณก็จะดูแลในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งกายเยอะขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในระยะนี้คนจะเข้าหามากขึ้นนะ ต้องระมัดระวังนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงินการทอง อาจจะเข้ามาหลอกมาลวง อาจจะเข้ามาเพื่อที่จะชักชวนคุณ ให้มาร่วมหุ้นร่วมลงทุนเนี่ยต้องศึกษาต้องพิจารณาต้องไตร่ตรองให้ดี อย่าตกลงปลงใจอะไรโดยที่เขาเอาผลประโยชน์มาอ้าง เอาเปอร์เซ็นต์มาล่อแล้วทำให้คุณหูตาลุกวาวรีบตกลงลงทุนกับเขาเลยแบบนี้มีโอกาสเสี่ยงมากนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ โดยเฉพาะการทำบุญด้วยการบริจาคเงิน เพราะดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้นะคะ บริจาคเงินให้กับวัดบริจาคเงินให้กับมูลนิธิ บริจาคเงินเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาส จะมีมุมที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ รวมไปถึงการสวดมนต์ภาวนาก่อนนอนเป็นประจำก็จะเสริมความเป็นสิริมงคล ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่วงนี้เซนส์ดีลางสังหรณ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเรื่องตัวเลขเรื่องผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นมุ่งในเรื่องของการหาเงินได้เต็มที่เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ